อาหาร ห้า ประเภทที่ไม่ควรทานตอนเป็นสิวนะครับ หนึ่ง เลย High Glycemic Food ในกลุ่มของขนมปังนะครับ เค้ก pastry ต่างๆนะครับ หรือว่าน้ำหวานเนี่ย ก็จะทำให้เกิดตัวอินซูลินที่มันมากขึ้น และทำให้เกิดการสร้างต่อมไขมันมากขึ้น และก็ทำให้เป็นสิวได้ครับ สอง เลย Dairy Product นะครับ พวกฮอร์โมนต่างๆเนี่ย อย่างเช่นนมนะครับ นมพร่องมันเนย ชีส ไอศกรีม โยเกิร์ตนะครับ ยกเว้นตัวที่เป็นแบบโปรไบโอติกเยอะๆ แล้วก็ไม่หวานนะครับ ตัวนมเนี่ยก็จะมีฮอร์โมนนะครับ แล้วก็ทำให้เกิดการสร้างต่อมไขมันมากขึ้น แล้วก็สิวแย่ลงได้ครับ สาม นะครับ พวกฟาสต์ฟู้ดของทอดทั้งหลายนะครับ เช่นเฟรนช์ฟรายเบอร์เกอร์นะครับ ไก่ทอดนะครับ พิซซ่า โดยกลุ่มอาหารกลุ่มประเภทนี้เนี่ยก็คือมีไขมันที่ไม่ดีนะครับ แล้วก็มี processed ingredient ต่างๆนะครับ ก็ทำให้เกิดการอักเสบขึ้นในร่างกายได้ครับ สี่ นะครับ เวย์โปรตีนนะครับ แล้วก็การกินเนื้อมากเกินไปนะครับ ก็เช่น whey protein shake ต่างๆนะครับ แล้วก็ processed meat เช่นไส้กรอกนะครับ เบคอน ฮอทดอก พวกนี้นะครับ เนื้อแดงมากเกินไปนะครับ พวกนี้เนี่ยโปรตีนก็จะไปกระตุ้นฮอร์โมน ไอ จี เอฟ วัน นะครับ ก็จะทำให้ต่อมไขมันสร้างมากขึ้นและสิวขึ้นได้ครับ ห้า เลย ช็อกโกแลตนะครับ ขึ้นอยู่กับประเภทนะครับ เช่น ช็อกโกแลตนมนะครับ ช็อกโกแลตขาวพวกนี้ก็จะมีน้ำตาลสูงนะครับ แล้วก็มี dairy product อยู่ข้างในนั้น แต่อย่างไรก็ตามพวกดาร์กช็อกโกแลตนะครับ เช่น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ โกโก้ขึ้นไป แล้วก็น้ำตาลน้อยเนี่ยสามารถทานได้ปกติครับ